ต้องลอง วิธีดีท็อกซ์ร่างกาย โดยใช้ใบเตย บอกเลยว่าดี และปลอดภัยมากๆ คนจำนวนมากทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเอเชียพื้นเมือง นิยมใช้ใบเตย เพราะใบเตยมีกลิ่นหอมมาก และช่วยเพิ่มความอยากอาหารให้มากขึ้นอีกด้วย ใบของมันนิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหาร เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหารต่างๆ อีกทั้งใบเตยยังมีคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อสุขภาพของเราอีกด้วย เราทุกคนต่างรู้ว่า การบริโภคอาหารที่ขาดคุณภาพ รวมถึงการสัมผัสกับสารพิษที่เป็นอันตราย อาจทำให้เกิดการสะสมของอนุมูลอิสระในร่างกาย และเร่งการเกิดริ้วรอยให้กับเรา ด้วยเหตุนี้ การล้างพิษในร่างกาย จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อป้องกันอันตรายและปกป้องสุขภาพของเรา วิธีดีท็อกซ์ร่างกายด้วยใบเตย ใบเตยมีประสิทธิภาพมากสำหรับการล้างพิษในร่างกาย โดยเฉพาะตับ ใบของมันถือเป็นยาระบายอ่อนๆ ที่มีความปลอดภัย 100% ไม่ก่อเกิดอันตรายใดๆกับเราหรือแม้กระทั่งเด็กๆ อีกทั้ง ใบเตยยังเป็นยาขับปัสสาวะธรรมชาติ ที่สามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพไตให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถช่วยแก้พิษ และกำจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายได้ในเวลาเดียวกัน ชาใบเตย เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะใช้ล้างพิษในร่างกายของคุณ มันจะช่วยกำจัดสารพิษ ที่อยู่ภายในร่างกายของคุณจนหมดสิ้น เพียงคุณทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้ สูตรชาใบเตย ใบเตย 4 ใบ ขิง 1 ชิ้น กระวานเศษ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำ 3 ถ้วย วิธีทำ เริ่มจากการต้มน้ำให้ร้อน และใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ยกเว้นน้ำตาลมะพร้าว จากนั้นลดความร้อนลงมา และเคี่ยวต่ออีก 10 นาที เสร็จแล้วให้เทน้ำลงในแก้วหรือถ้วย จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวตามลงไป คนให้เข้ากัน และปล่อยทิ้งให้เย็นสักครู่ แล้วคุณก็ดื่มชาใบเตยแสนอร่อยนี่ได้เลย ประโยชน์ต่างๆต่อสุขภาพจากใบเตย ลดปัญหาในช่องปาก ลดความวิตกกังวลและความเครียด บรรเทาอาการปวด เช่นเจ็บหน้าอก ปวดหัว โรคข้ออักเสบ และอาการปวดหู เป็นยากันยุงได้อย่างดีเยี่ยม คุณสามารถเริ่มทำการล้างพิษ โดยการทำชาใบเตยสำหรับดื่ม อีกทั้งคุณยังได้ประโยชน์อื่นๆสำหรับสุขภาพของคุณอีกด้วย ต่อจากนี้คุณควรนำใบเตยใส่เพิ่มลงไปในการประกอบอาหารของคุณ อย่างเช่น ใส่ในขนมอบ หรือเบเกอรี่ อ้างอิง healthandhealthyliving.com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ